สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ channel
วันนี้เราก็จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ทำยังไงก็ได้ให้ไข่
มันไม่แตก
แค่หนึ่งฟองโยนลงมาจากชั้นห้าแล้วร่วงลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้วมันก็จะไม่แตก
ให้ ใช่ อยู่ตรงเนี้ยจะไม่ที่ไข่มันแตก
อันนี้อุปกรณ์ของพี่พลอยคือ
มีผ้าแล้วก็มีไข่
อ่า อันนี้จะทำยังไง
ก็เอาผ้าเนี่ยไปคลุมไข่คลุมเป็นก้อนแล้วทีนี้ก็ไปโยนมาจากชั้นห้าแล้วจะรู้ผลว่ามันจะแตกหรือไม่แตก
อ๋อ จะเอาความนุ่มของผ้า คุ้มครองไข่ใช่ไหม
ใช่
อ่า ไหนลองดูซิ ว่าจะสำเร็จหรือไม่ อะไรเนี่ย แตกสองใบแล้วยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทดลองอะไรเลย แล้วทำแล้วพากันไปเป่าทำไมนะ
เป็นไข่เจียว
<laughs> เอา
ไม่ใช่ไข่
ให้โอมเอาไปทอดเลยนะ ทอดให้โอมกินเลยนะ
ไม่อะให้ให้พี่พลอยกินนั่นแหละพี่พลอยเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละของพี่พลอยก็พี่พลอยก็ทำมันนั้นกินน่ะในส่วนของโอมก็ควันนี่ไง นี่ของโอมไงเฮ้ย
มันเปลืองแล้วอ่ะ มันแตกมาสองใบแล้วเอาทำอย่างอื่นได้ไหมมันเปลืองไข่
โอเคโอเคเดี๋ยวทดลองอย่างอื่นก็ได้
ขอโยนไข่เล่น
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ จะโยนเล่นทำไมอ๋อนี่มันเหลืออีกใบหนึ่งไงเอาดิ แล้วจะไป พันสูงสูงทำไมเราก็นั่งลงก็พันดีๆสิ
โอเคเอามาเดี๋ยวพี่ช่วย
เออ
เอาผ้ามาเอ้ยเอาไข่มา
เดี๋ยวก็ตกล่วงอีกหรอก
เอาไข่ไม่ใช่อย่างนี้
อันของหนูนั่นน่ะไข่มันอะ
เออ อ่ะ ลองดู ปึ๊บใส่ห่ม
ถ้ามันแตกพี่พลอยไปซื้อให้หนูเลย
ห่ม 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 เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะ ตกลงมาแล้ว
หนูว่าไม่แตกหรอกหนูว่าหนูแตก
ฮะ อ่ะโอว่าแตกไหม
หนูว่าไม่
ไม่แตกพี่พลอยว่าแตกไหม
อืมน่าจะแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
น่าจะแตก
โยนไม่
ถ้าน่าจะแตกก็ไม่ต้องไม่ต้องต้องหาวิธีอื่นถ้าน่าจะแตก
ไม่แตกเออไม่แตก ลองดูน่าจะไม่แตกนะเพราะมันหุ้มขนาด
ไม่ไม่ใช่พี่พลอยโยนโยนโยนลงมาแล้วแบบผ้ามันหลุดออกแล้วแล้ว
เออผ้ามันจะหลุดออกหรือว่าต้องใส่กล่องนี้หรือเปล่า
เหมือนจะหลุด
เนี่ยต้องใส่กล่องนี้หรือเปล่า
โอเคอมเอากล่องมาใส่
อ่า
กลางออก
หุ้มคอยดูนะหุ้มขนาดนี้แล้วว่าจะสำเร็จไหม โอเค
โยนไปทั้งกล่องเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยว คอยดูนะพวกเราอ่ะ
มันไม่
จะ
มันแตกอ่ะ
พวกเราจะขึ้นไปที่ ชั้นห้า นู่นเลย
มันไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่เราพอเราขึ้นไปชั้นห้าปุ๊บ เราก็จะโยนลงมาอ๋อ เดี๋ยว พี่พลอยกับโอมอ่ะ
ต้องขึ้นไป
ขึ้นขึ้นไปชั้นห้าตรงนู้นเห็นเห็นไหม
ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปเลยนะ
ได้ยั
เดี๋ยว พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ โอ้ หลังตุ๊บเลยลงมาดูเลย อ่ามาดูผลงานของตัวเองก่อนค่อยๆแกะออกนะ ค่อยๆแกะออก
ได้กินอ่ะ
อย่าบอกนะ
อ่า ค่อยๆแกะออกค่อยๆดึงออก
มันเปียกด้วย
จริงเหรอ
มาค่อยๆดึงดูสิมันแตกไหม ดึงดีๆ
อ่ามันเห็นอะไรอยู่นะเดี๋ยวเรื่องเลย
ก็ค่อยๆดึงออกมาก่อนเดี๋ยวมันก็นี่ค่อยๆวางลงกับพื้นต่ำๆ
เดี๋ยว
เฮ้ย ไม่แตก เก่งมากเก่งมาก อันนี้ อันนี้ถือว่าสองคนนี้ประสบความ
สำเร็จ
สำเร็จ เอ้า โอมเฮสิ
เย้
เย้ ตาพ่อโอม
<laughs> อ่าเดี๋ยวต่อไปของพ่อมั่ง
อันนี้เหรอ อันนี้จะเป็นแบบ
ก็ได้แล้ว
ลม
อันนี้อันนี้ของพ่อเห็นไหม พ่อใช้พ่อใช้ไข่ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ก่อนหุ้มลงไปก่อน
วางไก่
วางไก่ที่ไหนวางไข่
วาง วางไข่แล้วก็คลุกมันแล้วก็
ถ้า พ่อโอ พ่อ ถ้าของเมื่อกี้ของพวกเราอ่ะ
สำเร็จ
มันมันไม่แตกสักนิดแต่ว่าถ้าเกิดของ พ่อแตกอ่ะ
อ่ะมันมันเหมือนของกิน
แต่ว่าถ้า
ที่เขา
ของพ่อโอมแตกอ่ะ
มันเหมือนของกินนะของพ่ออะ
ไม่แตกหรอก
ถ้าเกิดขาของพ่อโอมแตกอ่ะก็แปลมันแตกสักนิดหนึ่งหรือมันร้าวอ่ะ
มันเหมือนของกินนะพ่อ
อือฮึ
หรือถ้ามันร้าวอ่ะก็ถือว่าพวกเราชนะ
ไอ้มัน เหมือนแบบ
ถ้าแค่มันร้าวเราก็ชนะแล้ว
ถ้าถ้ามันลอยรูเท่านี้
จะเราได้ไง
ถ้ามันร้าว นี่มันก็ต้องร้าวแค่นั้นเอง
ไม่เรา
อืม
กากมากเลย
ถ้ามันล้าวอยู่เท่านี้สองรู ก็แพ้เนาะเพราะเรามีรูแค่ข้างบนแค่นิดเดียวมันก็แค่เป็นแบบถลอก
ดูหน้าสีหน้าคนตั้งใจถ่าย
ตั้งใจมาก
ไม่เห็นตั้งใจเลย อืมเนาะ เอเออ
รู้เลยว่ามันจะหวานหวานไม่มีหวานหวาน
เอเออเออ จะหล่นจะหล่น
คอยดูคอยดูแล้วกัน
เดี๋ยวว่าได้หล่น
นี่
พ่อขี้โกงต้องใช้ของในบ้านอย่างเดียวไม่ใช่มาใช้ของใน
เห็นแล้ว
นอกบ้านเนี่ยก็ติด
เฮ้ยเดี๋ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ดินของดาวอังคาร ดินดาวอังคารเนี่ยมาจากดาวอังคาร
บ้า อันนี้คือไข่ที่ทำแตกไปสองฟองนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไข่ฟองนู้นก็คือของ
แตกกระเด็นมาถึงเนี่ย
ของน้องโอมนะไข่ของพลอยก็คือของพลอยก็เนี้ย
ใช่ก็ไม่เก่งนั่นแหละ
อะไรมั่ว
เก่ง
ก็มันหลุดมือ
แต่ของพวกเราเก่งแล้วพวกเราทำไม่แตก
เสียดาย พ่อมามาแล้วทำไมพ่อ
แตก
ไม่เอาของอย่างอื่นใช้ไข่ทำไมเนี่ยเปลืองเงิน
ไม่ก็ไข่มันจะมันจะ บอบบางเขาจะได้รู้ว่าวิธีไหนดีที่สุด
ขอให้กระดาษทิชชู่ขาดตอนหลงลงมาด้วยเถิด
ให้ให้ให้กระดาษทิชชู่มันนั้น
นี่นะคะ
อ่า
ขึ้นไปชั้นห้า
เห็นไหมเห็นหรือยัง
ขึ้นไป
นี่
แอ๊ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวค่อยดูว่ามันตกลงมามันจะแตกไหม
ขึ้นไปชั้นห้าเลยไป
อ่ะต่อไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทางนี้นะพ่อ
เอาไหม สาม สองหนึ่งไปลงมา โอเค เอา ไปก่อนเลยก็ได้ค่ะ
สาม
สองหนึ่ง
หนึ่ง
มาเลย อ่ะฮะ
สองหนึ่งกีฬามา
ขอให้แตก
เดี๋ยว
แตก ว้าว เดี๋ยวให้พ่อดูให้พ่อดูเอาวางไว้กับพื้นให้พ่อดู นี่จะได้ดูผลงานของตัวเองนะฮะ มันแตกก็ ดู
แต่
ของเราไม่แตกแต่ของพ่อมันแตกโอ้ยโอ้ยอย่าให้พ่อดูผลงานของตัวเองวะ พ่อไม่แตกเลยไม่แตก
เย้ไม่แตกหรอก
นี่ไงไม่แตก
เห็นไหม
ไม่แตก
แตกเลย
เฮ้ยทำไมกระดาษทิชชู่เป็นสีเหลืองอ่ะ
มันก็มันแตกไง
มั่ว
ไม่เชื่อดู
เฮ้ย เรียบร้อยเลย อันนี้แสดงว่าของพ่อนี้
เฟล
เฟลเหรอ
น่าน่ะน่าน่ะ
เฮ้ยเพอื้อหือพลอยวางเฉย
ของเราถือว่าของเราชนะ
ๆโอเค
วายแผนไม่ดีบอกแล้วโอมเชื่อพี่เห็นไหม
ถ้าเป็นถ้าเป็นถุงหลายถุงมันก็แบบลงมาโคตรช้าเลย ต้องรอเป็นเพจ
เมื่อกี้มันลงมาแบบ
บอกแล้วไข่มันแข็ง
เมื่อกี้มันลงมาแบบสโลว์เลยนะ
มั่ว
ว่ามันมาแบบ
หนูถ่ายไม่ทันเลยมันลงมาอย่างเร็ว
เหรอ โอเค
ว้ายแตกเลยว้ายของเราแผนดีโอมเราชนะ
<laughs> ช่วยกันทำความสะอาด ช่วยกันเก็บ นี่เอามาใส่ในถุงนี้ เฮ้ยดีไม่ต้องกลัวมันเลอะขนาดนั้นหรอกมันมันไม่เลอะหรอกล้างมือได้ อ่ะช่วยกันเก็บ แล้วมาใส่ในถุงเนี้ย โอเค
ไม่ใช่ลอยไปที่
อ่ะ
วิ
เฮ้ยเห็นไหมนะมันจะรูปมันจะออกแล้วเนี่ยเห็นไหมเอาเอาเอานั้นใส่เข้าไปข้างในแล้วก็พาทิ้งขยะเลยไป เออนั่นแหละงั้นคือ จับมันเข้าไป เฮ้ย อ่ะโอเควันนี้จบ การทดสอบ
พวกฉันชนะ
จบการทดลอง
เอาทิ้งขยะ